นายสินะที่คือทหารน่ะ แม่แล้วแม่แล้ว นายคือใคร ฉันคือนักสืบจิ๋ว <laughs> แต่นายตัวสูงตั้ง130เอ้ย172เซนเลยนะ เออ ครับวันนี้เรามาอยู่ใน Among Us กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากหายกันไปนานเลยทีเดียว หลายเดือนเลยแหละไม่ได้มาเล่นเกมนี้เลย อาจจะโหลดนานหน่อยนะเพราะว่า Among Us เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมเน็ตช้าก็ไม่รู้แหละ ตอนไหนจะเข้าเกมวะ เข้ามาละ ได้เป็น crewmate ครับ โอเค ห้องครัวอันนี้คือด่าน airship นะ ผมคงไม่เล่นด่านอื่นหรอกเพราะว่าผมเกลียดด่านอื่นมาก ไม่ใช่ผมไม่ได้เกลียดหรอกแต่แบบ น่าเบื่อครับผมเล่นประจำเลย มันจนเบื่อแล้วเนี่ย เกลียด task นี้มากเลย แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ ผมเกลียดต้องทำอยู่ดี task นี้อันนี้5นี่4 6ไหน1 R 1 2นี่อะไร5โหมีคนออกเกมอีกละ7อันนี้7จำไม่ได้3เดี๋ยวตัดไปตอนทำเสร็จเลยกันนะโหยังทำไม่เสร็จเลยเว้ยอ่ะ มีใครจะพูดอะไรบ้างที่ไหน เดี๋ยวก็ต้องถามเขาก่อนว่าที่ไหน เอ้ามันถามว่าที่ไหนแล้ว ใคร มันก็โหวตไปแล้วมึงจะถามว่าใครทำไมล่ะ จะถามว่าใครทำไม เอ้า อะไรวะ อ๋อสคริปต์ก่อน เจอห้องอย่างนี้อีกแล้วแบบเอ้าไอ้สีน้ำเงินโหวตผมทำไมอ่ะ มัน <laughs> เฮ้ยพวกนี้ บ้า หรือเปล่า เจอห้องอย่างนี้อีกแล้ว เดี๋ยวถ้าผมโดนคิวเมื่อไหร่เนี่ยผมจะออกเลยอันนี้7ไม่ใช่ ไหนวะ เหลือเดียวใช่ไหม เหลือสอง อันนี้ห้า อันนี้หก โอเค ยังทำไม่เสร็จเลยครับ ทักนี่อ่ะ เสร็จละ ทัก complete ลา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 เดี๋ยวดูก่อนว่า มีใครตาย มีสองคนออก <laughs> ทักนี่อะไร อ๋อ ดาวน์โหลดไฟล์ ต้องไปสัญญาณ Wi-Fi เฮ้ยเพื่อน นายคือ impostor หรือเปล่าอะ เดี๋ยวนี้ผมคงเล่น Minecraft ไม่ได้แล้วมั้ง ตัวนี้กระตุกบ่อยมากเลย Minecraft อะ เข้าเกมทีนี่ก็หลุดทีเลย นี่แบบไอ้ mod The Titan เนี่ย แม่งก็ไม่ได้อีก ไม่ใช่ ยังไงแบบมัน bug เลยเฮ้ยมัน bug อะ texture creeper ชาร์จไม่โหลด Wither ซิล่าฆ่าไม่ตาย เออเจอศพ location นะ เออไหนว่า engine room engine room อ้าว โหวตสีน้ำเงินก่อนแล้วกัน สงสัยอะ อยู่ดีก็โหวตคนอื่นมั่วนั่น ใช่ไหม ทุกคนเดาถูกครับ โอเค โอเค สวัสดีครับ คุณเจ้าของยาน ไม่ใช่สิ คุณมือขวา คุณต้องเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอ สวัสดี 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 พิมพ์ไม่ได้อะ เสียดายตรงนี้นะมันพิมพ์ไม่ได้ cancel off เปิดปิด มันก็เหมือนเดิมครับ ทำอะไรไม่ได้ พิมพ์ไม่ได้ พอเปิดมันก็พิมพ์ไม่ได้เหมือนเดิม ไม่รู้จะ มีไว้ทำไม มืดอีกแล้วครับเฮ้ย โฮเมดอีกแล้ว มีทางตรงนี้พอดี เอ้า บักอีก เอ้า อะไรเนี่ย โอเค มา โอ้โห อะไรเขาตัดอะไรอะ ไฟอะตัดไฟ โอเค ไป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 ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว เรียบร้อย ดาวน์โหลดไฟล์ ทำไมมันช้าอย่างนี้ เน็ตที่ยานี้มันอืดหรือไงเนี่ย Perfect เรียบร้อย ไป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  ที่เราต้องไปขับยานสินะ ขับยานขับยานขับยาน เรือเหาะสิขับเรือเหาะ ฮึบ ตรงนี้ ตึ๊ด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 เรียบร้อย ตึ๊ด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 
ว่าไงจ๊ะคุณลูก
ยังพอ ขยะต้องเอามาทิ้งหรือเปล่า เรียบร้อย ตรงนี้ต้องล้างรูปสินะ ทิ้งไว้ นี้ต้องอาบน้ำหรือเปล่าไม่ใช่อ่ะ โอเค ต้องลงไปข้างล่างสินะ ห้องไฟอุ๊ ที่ไฟใช่ไหม สงสัยใครอ่ะสีชมพูไม่น่าจะใช่อ่ะ ผมคิดว่าสีฟ้าอ่อน ดูสิ เดี๋ยวบอกก่อนว่าสีฟ้าอ่อนไม่อยากบอกอ่ะเดี๋ยว พิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวว่าฉันสงสัย ฮิโรโพอ่ะ ให้โหวตแกแล้วนะ โอเค เหลือแค่ ฟับ ไม่มีใครโหวตใคร เอ้า สีชมพูมันสงสัยผมทำไมอ่ะ ผมก็ลงไปพอมันนะ น่าสงสัยนะสีชมพู เริ่มไม่ไว้ใจสีชมพูแล้ว ใครมันตัดอะไรเนี่ย ตัดคอมโม แต่ตอนนี้ไม่ว่าง เดี๋ยวเอาไหม ได้แล้ว <laughs> จะต้องไปซ่อมมันนั่นก่อน จะพูดตามมาเอา ข้าเจ้าไม่รู้เหรอว่าข้าคือนักรูดการ์ดในตำนานน่ะ เอาผิดที่ โอ้ย สมองเป็นอะไร ทำไมถึงเป็นจังซี่ เจ้า แพ้ละ โอ้ยสีชมพูเฮ้ยอุตส่าห์ไม่ใช่ แคม ไปหาห้องเล่นใหม่ดีกว่า ขี้เกียจรอ หาห้องที่มีสัก3 คนอะที่แบบไอ้ตรงนี้มันขึ้นว่า3อะ ไม่งั้นมันจะบอกว่าห้องเต็มครับ ตึ๊ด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  หรือมันแก้บั๊กหรือว่าคุณสร้างเกมเขาแก้บั๊กตรงนี้แล้ว ผมขี้เกียจไปเล่นเอเชีย แฮกเกอร์เยอะ โอ้โหขี้ นี่ขี้หรือช็อกโกแลตเพื่อน มันคือช็อกโกแลตเพื่อน กินหน่อยได้ไหมไม่ดีกว่ามันเหม็นนะเอ้า what มัน เมื่อกี้ฉันคุยกับใครใช่แน่คุยกับใคร เริ่มหลอนแล้ว ออกเกมใช่ไหมเนี่ยโอเคครับครบแล้ว การเดินน่าปกติดีนะ โอเค โอ้ โหไม่ได้เป็น impostor เลยครับ อ๋อ เฮ้ยมีแฮกเกอร์ครับห้องนี้ โอเค เอา สีชมพู นายหรือเปล่า โอเค สีชมพูน่าสงสัยอ่ะ นายหรือไม่ สีเหลืองปลอดภัยอยู่ สีน้ำเงินต้องไปกด เนี่ยเลย กดเลยไหมเพื่อน คิดว่าสีชมพูอะ สีชมพูชื่ออะไรนะ Windy Flag Windy Flag Windy Flag ฉันจะโหวตเข้า ก็โหวตอย่างเร็วเลย ใคร Windy Flag Windy Flag Windy Flag สีชมพูต้องโหวตผมแน่เลย ผมถ้าไม่ใช่สีชมพูผมโดนโหวตออกอะยังไงก็อย่างนั้นนะครับ คนญี่ปุ่นมาพูดด้วย เขาพูดว่ายังไงอะ อ่านไม่ออกผมไม่ใช่คนญี่ปุ่นแล้วผมก็อ่านญี่ปุ่นไม่ได้ไม่ใช่สิผมไม่เก่งญี่ปุ่นผมไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น เอา สีม่วงโหวตสีน้ำเงิน สีน้ำเงินโหวตสีชมพู หรือเปล่า เกิดห้องนี้ก่อน น่าเอาอีกแล้ว อีเวนต์แคส มันคืออะไร มันคืออะไร 8 6 0 4 6เอา8 6 0 4 6 8 6 0 4 6อีกฝั่งหนึ่งไม่มีใครกดอ่ะไม่มีคนกดอ่ะ เสียเงิน โอเคมีคนพบศพก่อน ต้องบอกเลยว่าวินดี้แฟกอย่างแน่นอนนะวินดี้แฟก ฉันจะโหวตแก แกน่ะ คือ impostor ใช่ไหม เฮ้ย โอเคได้ผมเชื่อใจสีชมพูแล้วกัน Meeting room meeting room อะไรที่ใกล้ meeting room ที่สุดอันนี้ ยังไม่ทำ task ได้แค่อันเดียวเองเนี่ย ไม่นะอย่าเพิ่งมีใครตาย เร็วๆสิ2 วิ 1เอ้าไม่มีปุ่มกดแล้ว ใครก็ได้สิวะมากดปุ่มที ใครวะ ว่าแล้วโอ้ย เพื่อนไม่ยอมเชื่อ โห ปวดหัวมากครับเกมนี้เป็นเกมปวดหัวแห่งชาติเลยแหละ จะด่านโปลัสบ้างครับ มันจะห่างหายไปด่านนี้ไปนานแล้ว ไม่ได้เล่นเลยสักครั้งหนึ่ง ไม่ใช่สิเคยเล่นอยู่แต่ไม่ได้เอามารีวิวนะ หรืออาจจะมีใครเล่นไปแล้วก็ได้ช่างมันเถอะโอเค ฮัลโหลสวัสดี อันนี้เนาะ เราก็ควรใส่แมสเหมือนเขานะ ใส่แมส ป้องกันไว้ก่อน เฮ้ยอยู่ห่างไว้อยู่ห่างจากผู้คน เฮ้ยอยู่ห่างโอเคครับอยู่ห่างจากคนไว้ครับ อาจจะมีคนอาจจะมีใครบางคนติดไวรัส ติดเชื้อโบโลนา มาก็ได้ครับ เคครับ ไหนวะมีคีย์ไหม ไม่มีอ่ะโอเค ซับเบิลสแกนโหย เวแล้วไง ทำยังไงดีวะ ไม่มีทางตรงนี้ด้วยโอเค ตัด reactor ก่อนเฮ้ยเพื่อน ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปสแกนก่อนสแกนทำเนียนไว้ก่อนทำเนียนไว้ก่อน ทำเนียนไว้ก่อนทำเนียนไว้ก่อนโอเค เร็วๆเพื่อนเร็วๆ โอเคเดี๋ยวฉันไปทางนั้นเอง โอเคครับ มีใครดูกล้องไหมวะ ดูอันนี้ไว้ก่อนครับ มีสองคนออก มีใครดูกล้องไหม มีคนดูกล้องอยู่ ต้องรีบไปค่ายคนดูกล้องก่อนครับ มันอันตรายมากไอ้คนดูกล้องนะ มันออกไปแล้วครับ ไม่ดูกล้องแล้ว ตัดไฟต่อครับ ใช้วิชานินจา300 วัตต์ โอเคมีคนเจอแล้ว ใครอ่ะอีเดียนไว้ก่อนเดียนไว้ก่อนเดียนไว้ก่อน ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ใครไม่มีแค่หนึ่ง ไม่หนึ่ง แต่มีสอง ที่ไหน แคมเฟสแคมเฟส ที่ไหนวะแคมเฟสแคมเฟสเอา ไม่ skip skip ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศอะไรออฟฟิศไม่ใช่ออฟฟิศนะ ใครใครใคร เอาสิ แคมเฟส พิมพ์ไม่ได้ผมจะบอกว่า skip อะ ไม่ใช่ impostor ครับความน่าสงสัย ได้ตก มานะครับ ต้องไปเปิดไฟก่อน <laughs> ชนะ นี่แหละครับออกเกม ออกเกมจนแพ้ครับ โอเคครับก็สมควรแก่เวลานะครับโอเคครับก็แค่นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะ มันก็ยาวใช่ไหม20 กว่านาที ครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ความสนุกอีกคลิปหน้าก็รอดูได้นะครับอยากติดตามต่อก็กดติดตามนะครับแล้วกดทั้งหมดนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบายครับสวัสดีครับ